พบกับ ชาวชุมพรของเราครับ นี่ครับผู้ใหญ่วรินทร์พจยอด ของพวงมาลัย ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ใหญ่วรินทร์พจยอดมีรางวัลมอบให้ด้วยครับเป็นรางวัลพิเศษคนละ ห้าพัน บาท อ่าครับ ครับ ถ่ายภาพครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ครับ ถ้าไม่มีผู้รับผู้ใหญ่ใจดีก็ นะครับดูว่าบางสะพาน จะไม่ชิงความได้เปรียบ ในสนามมวยชั่วคราวแห่งนี้ได้หรือไม่ เออนะครับอยู่ในการฟิตซ้อมของเอ็ดดี้สองวัชชันครับสำหรับเพชรใบตอง ดูว่าจะ ชกประทับใจวันนี้ทางพี่น้องชาวสตงนะครับ มาทุกหลังคาบ้าน ไหว้ครูสวยงามด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับ เพชรประกายก็ ไม่ย่อยเหมือนกันครับ เพชรใบตอง นะครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรา สำหรับสุภาพสตรีนะลูกหลานเราน่าจะเอาเยี่ยงอย่างนะครับ ถ้ารูปร่างดีหน้าตาสวยเนี่ยเป็นมวยเนี่ยเป็นดาราเลยครับ เคยเห็นมาแล้วหลายตัวด้วยกัน นักมวยดังขึ้นมาเป็นดารา ตัวศิลปะนะครับดังไปทั่วโลก สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นหน้าเป็นตาให้กับพ่อแม่เชิดหน้าชูตากันได้ นะครับ เป็นอาชีพที่สุจริตและก็เที่ยงธรรม สำหรับ เป็นใบตองก็ไหว้คุณเสร็จสับเรียบร้อย เป็นประกายครับ นี่เดินทางมาจากประจวบคีรีขันธ์ ดูเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับพี่น้องครับมวยคู่นี้ไม่มีรางวัลติดปลายนวม เป่าสองพักสองห้ายก รักใครชอบใคร ตามอัธยาศัยของแฟนบัตรมวยของเรา ขอแจ้งข่าวสักนิดนะครับในวันพรุ่งนี้ครับมวยที่เขาพาง ต่อยเวลาเก้านาฬิกาครับ เก้าคู่ อ่า ไม่ใช่ สามทุ่มนะครับเก้านาฬิกา คือสามโมงเช้านะครับ ถ้าว่าเป็นบ้านเราก็เขาบอกว่าตีสามตีสาม นะครับในสวยงามครับ ครับขอเสียงปรบมือนะให้นักมวยดังๆสัก ครั้งหนึ่งครั้งครับ อาจารย์ อาจารย์วรยศนี่ครับบอกกติกานักมวย ห้ายกสองพักสอง หรือว่ามาถอดมงคลแล้วครับบนหน้าค่ายใหญ่จากบางสะพานครับ บางสะพาน ไฟยิมกับ นะครับ ศ.กรรณิกาจากสตง นะ ครับ สตงสตงนี้สตงตึกไม่ถล่มนะครับที่สตง อาจารย์วรยศสับไอ้สู้ แตะรวมกันนะฮะเปิดศึก ครับลูกนี้มาครับ ทางด้าน เพชรใบตองเพชรประกายเตะขวา เพชรใบตองก็ทีมซ้ายนะครับ ทำให้เสียการทรงตัว ลุกขึ้นมา สำหรับเพชรใบตองเตะครับ มุ่งมั่นเหลือเกินเพชรประกาย ว่าแข้งขวานำแล้วครับเตะล่างตามด้วยซ้ายหน้า ก็ได้ดูว่าจะติดกดตีจะตีเข่าแต่ว่าเพชร ใบตองไม่ยอมครับเพชรใบตองตีขวาเพชรประกายตีขวาอาครับสวัสด สวิงออกมาได้ครับ มาสู้กลางเวที ยังจดจ้องกันอยู่ในกลางเวทีครับ ดูว่าวางแข้งขวาลูกนี้มืดไปถูกแน่เสริมหมัดขวาถีบซ้ายเทด้วยขวาอีกทีถีบซ้ายอะไรครับไต่ล่างมา ถีบขวาไว้ ไม่ให้บุกเลยครับสำหรับเพชรใบตอง เพชรประกายก็มีรูปร่างที่สูงกว่าครับ ดูว่าจะเอาความสูงได้เปรียบ ในการชกหรือไม่ แต่ว่าทางด้านลูกมาดูว่าเราดูวงนอกกันอยู่นะครับ วงในเราจะไม่ได้เห็น ดูว่าใครจะมีอะไรถีบสปริงด้วยซ้าย ครับเข้ามาใหม่สำหรับเพชรใบตอง วันนี้มีแต่เพชรกับเพชรครับใครจะเป็นเพชรจริงเพชรแท้เอ้ยวางแข้งขวาลูกนี้ ถีบซ้ายขวาแม่ต่อยไปได้ที่ใบหน้าของเพชรใบตองกอดได้เพชรประกายตู้ดึงมาจะตีได้ไหมตีไม่ได้ตัดไปถึงเชือก นะครับอาจารย์วรยุทธ์แยกออกมาสู้กลางเวทีกันต่อ สับให้สู้เอาละครับจะเดินเข้าหาวางแข้งขวาต่อยขวาอีกทีสำหรับเพชรประกายเพชรประกายถีบมานะครับเพชรใบตองกอดได้ตีเข้าได้ไหม จบยกพอดีอ่ะแม่ ครับเงินเพชรใบตอง วันนี้ต้อง สู้กันอย่างสุดความสามารถแล้วครับ ดูว่าเพชรใบตองจะเข้าท่าไหน ออกมาเพชรประกายต่อยขวา เพชรใบตองเตะขวาต่อยขวาเหมือนกันเพชรใบตองเพชรประกายเข้าไปนะครับต่างคนเกาะได้นี่พยายามที่จะเหวี่ยงแต่ไม่ไม่ล้มครับโอ้โห ไถล้มไปทั้งสามครับตอนนี้ครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่ว่าจะเป็นนักมวยไม่ว่าจะเป็น กรรมการครับ ล้มไปทั้งสาม ลุกขึ้นมาสู้กันต่อไปนะครับไม่ถอยแล้วตอนนี้ครับสำหรับเพชรใบตองแม่เพชรใบตองวางขวา ต่อยขวาเอาครับเพชรประกายก่อนได้เพชรประกายตีเข่าได้ไหม ถูกเรียงแล้วไม่ไป ลงบ่อยๆไม่ดีนะครับหมดกำลังนะครับ ดูว่านะครับความแข็งแกร่งของทางด้านเพชรใบตองประสานแข่งกันคนละทีอาครับตัดล่างขึ้นมาเพชรไป ขันมาทำไม่ได้อ้าวโดนหมัดนี้ครับ เสียหลักเสียเหลี่ยมไปนิดนึงครับสำหรับเพชรประกาย เพชรใบตองก็จดจ้องแล้วครับ เข้ามาทะเลถลาไม่ได้โดนหมัดเอาหมัดขวาหมัดขวาที่แล้วอ้าวตีไม่ได้ ครับ เอาแล้วดูว่ากำลังจะเป็นยังไงเพชร ประกายลง โดนวัดเหวี่ยงแบบนี้ลงบ่อยๆไม่ค่อยดี อ้าวเข้ามาโดนขวาอีกแล้วครับต่อยขวาที่ใบหน้าอ้าวครับเพชรประกายก่อได้จะตีตีไม่ได้ครับสลัดออกมาเข้าหุบที่ขวาเข้าไปต่อยขวาต่อยขวาที่ใบหน้าอารับก่อได้ตีได้หรือไม่ตีพยายาม เหลี่ยมเกมจะรู้เป็นครับสำหรับ เพชร ใบตอง เอาละครับยกนี้เป็นยกที่สองครับ อยู่ในช่วงท้ายยกแล้วดูว่าจะเข้ามาแบบไหนต่อยขวาที่ใบหน้าอ้าวจบยกพอดี แม่ ยาดีจะไม่ดีเท่าไหร่มากลางเวทีจะทำการชกในยกที่สาม ดูว่าอุณหภูมิใครจะสูงกว่ากันนะครับตอนนี้กำลังร้อนระอุเลยทีเดียว อยู่ในมุมไหนก็สายตาของท่านผู้ชมดูกันได้เอง อาจารย์วรยุทธ์สับ เข้ามาครับเพชรใบตอง นะครับเพชรประกายนะครับ ดูนะครับจะออกแบบไหนจะทีบซ้ายโดนขวาเอาต่อยขวาเอาครับเกาะได้ครับ เกาะได้ตีเข่าได้ไหมแม่พยายามที่จะเหวี่ยงให้ล้ม กรรมการวรยุทธ์ก็ แยกออกมา ให้สู้กลางเวทีกันต่อ เข้าไปเอาโดนหมัดเอาเอาแม่จะฟันศอกเลยนี่โดนตีเข่าได้หรือไม่เหวี่ยงล้มลงไปอีกแล้ว อ่าครับ อาศัยกำลังนะครับสำหรับเพชรใบตอง ผู้ตัดสินบอกว่าครับ ไม่มีอะไรสู้กันต่อไป เพชรใบตองยังเดินเข้าหานะครับเพชรใบตอง ดูว่าเพชรประกายจะตั้งรับแบบไหนแม่วางแข้งทางด้านตัดล่างไม่พยายามที่จะเหวี่ยงล้มหรือไม่ไม่ล้มอ้าว โดนแข้งซ้ายไปที่หนึ่งสำหรับเพชรใบตอง ดูว่าเพชร ประกายก็ยังตัวจะจุกเข้าต่อยขวาที่มันได้ต่อยขวาอีกทีนึงต่อยขวาเอาครับโดนขวาลูกนี้ แล้วก็สกัดด้วยการถีบซ้ายด้วยครับเพชรใบตองต่อยซ้ายต่อยขวาก็ได้เปลี่ยนไม่ไป ดูว่าจะ ยังไงจะเป็นผู้ประสงค์ โดยเฉพาะกรรมการวรยุทธ์สับให้เข้าไปอีก เพชรใบตองนี่ถอยไม่เป็นแล้วครับมวยบุญนะครับจับซ้ายจับซ้ายทีหนึ่ง เอาก็ได้ตีเขาได้ไหมแม่พยายามที่จะเวียงแต่ว่าเพชรประกายไม่ล้มครับเพชรประกายจะยืนได้โดนบัตรโอ้โหแลกศอกกันลูกนี้โดนบัตรขวาของเพชรใบตอง พยายามที่จะถีบซ้ายนะครับสำหรับเพชรประกาย โดนถีบทีนึงเข้ามาต่อยขวาก็ได้ตีเขาหนึ่งแม่ ดันไปติดมุมแดงครับ แต่กรรมการวรยุทธ์แยกออกมาอีกครั้งครับ ดูว่าใครจะเป็นจบจบที่สามนะแม่กำลังเงินตอนนี้ดูดูดู
ครับตลาดหลักทรัพย์ตลาดหุ้นก็ปั่นป่วนนะครับตอนนี้ปั่นป่วนแล้วครับราคา นะครับ
ไม่ว่าจะขึ้นหัวขึ้นก้อยเลยตอนนี้
โอ้โห
หุ้นตก
ครับชี้ไปชี้มา
ขึ้นพรวดตกปุ๊บ
นะครับ ขึ้นลงได้
เอายกที่สี่นะครับเราก็จะได้เตะลูกนี้
ดูฟ้าฝนเป็นยังไงฟ้าจะผ่ากลางเวที
เออดู ดูนะครับดูต่อยเตะเข้าไปอ้าวเพชรประกายเพชรประกายแม่กัดฟันสู้เลยสามพันตัวนี้ว่าได้จะเวียงลงไม่ลงครับ แล้วกรรมการวรยุทธ์แยกออกมาสู้กันต่อไป เออใบตองเข้าเดิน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 เข้าหานะครับ ไม่เป็นเลยเพชรใบตอง ดูว่านะครับจะเข้ามาเพชรประกายก็นะครับนึกถึงว่าสามพันสามพัน ต้อง ได้ไหมเอาครับเพชรใบตองเข้าไปต่อยขวาเพชรประกาย ยังถีบสกัดด้วยทีลูกนี้ แม่ถีบสกัดลูกนี้ถีบขวาลูกนี้ครับ ทำให้ เพชรประกายยังลุกขึ้นมาสู้ได้ครับ เอาละครับดูว่ากำลังใครจะดีกว่ากัน เข้ามาก็ได้เปลี่ยนแม่พยายามที่จะ เวียง นะครับยัง มีนะครับ ยังเดินเข้าหานะครับไม่ถอยเท่าไหร่สำหรับเพชรประกาย เพชรใบตองนี้ครับถอยไม่เป็นอยู่แล้วเพชรใบตองตัดล่างต่อยหมัดลูกนี้เข้ามาต่อยขวาก็ได้ตีเข่าได้ไหมยังไม่ได้ครับลูกนี้แทงเข่าที่หนึ่ง เอาละครับ แทงเข่าสวยๆเดินเข้ามาแล้วครับสำหรับเพชรใบตอง ดูว่าพลังจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้กำลังอยู่ในยกสุดท้ายแล้วน้ำมันครับเปิดถังเป่าแล้วครับ ดูว่าใครจะเหลือเท่าไหร่
เต็มถังเลยครับเต็มถังแล้ว
นะครับต้อง แทงไปขวา ต่อได้ทีหนึ่งต่อยขวาต่อยขวาเอาครับก่อได้ตีเขาได้หรือไม่ไม่ได้ อาจารย์วรยศ แยกออกมาให้สู้กันเวทีสนุกกว่าครับ ไปกองกันไม่สนุก เอาละครับต่างคนต่างก็มั่นใจดูว่าเพชรใบตองจบยกที่สี่แพ้ยื้อมาได้นี่จะจบยกที่สี่
กับมวยทุกคู่ที่ผ่านมาครับมวยมันๆนะครับตบมือให้โกแพ้สามร้อยได้เลยครับพี่น้อง
อ๋อ ตอนนี้เราแพ้เราก็ไม่ได้ดูวันนี้
นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมายนะครับมวยเราจัดให้สนุกนะครับมวยถูกคู่คนดูถูกใจ
ต่อไปเป็นยกสุดท้ายครับ
นะครับ
ดูว่าอาจารย์วรยศศักดิ์นะครับ ไปเพชรใบตองนี่ครับฉายาว่าเดินหน้าฆ่าอย่างเดียว ดูว่าจะฆ่าได้หรือเปล่าอย่างเพชรประกายนี่ก็มีแข้งนะครับ ออกได้ลูกนี้ลูกตีเข่าแทงเข่าอีกทีหนึ่งตีเข่า เอาละครับลูกนี้ไม่เป็นไร รุกขึ้นมาต่อนะครับ อย่างเป็นเพชร ใบตองเดินอยู่นะครับ ใบตองก็เข้ามา ดูว่าเพชรประกายวันนี้เป็นเพชร ใครจะเป็นเพชรแท้ ยกนี้เราตัดสินให้ครับวางแข้งต่อยขวาอาครับ ลูกนี้จับเข้ามาอ้าวถูกกันทิ้ง หรือว่าจะเดินเข้าหาแล้วตอนนี้ไม่ถอยแล้วสำหรับเพชรประกาย นะครับ เพื่อจะ ให้ว่าโดนลูกนี้โดนหมัดอีกแล้วกอดได้หรือว่าตีเข่าได้หรือไม่แน่พยายามที่จะผู้อย่างนั้นอาจารย์วรยศก็ต้องแยกก่อนครับ ผมก็ทำอะไรกันไม่ได้ นะครับยังเดินเข้าหาครับ แต่ว่าก็ไม่ถอยมากเลยสำหรับเพชรประกาย เพชรประกายว่ายังไงครับ จับเข้ามาโดนแข้งขวาต่อยหมัดขวาแม่โดนหน้าของเพชรประกายลูกนี้จำอีกทีนึงแม่ครับ เริ่มยังอยู่ในการดูว่าเป็นอะไรครับมีกระจับหรือไม่ครับ สงสัยกระจับจะหนีบครับตอนนี้ครับ เอ่อ ครับใส่กระจับด้วยนะครับสำหรับนี่ ครับเดินเดินเดินเข้าหา ต่อยขวา ว่าไงลูกนี้พยายามที่จะเวียง กรรมการแยกออกมาก่อนนะครับ รู้ว่าสับต่อนะครับอาจารย์วรยศ เดินเข้าหาเรื่องสำหรับเพชร เพชรใบตอง เพชรใบตองครับแต่ประตูนี้วางแข้งมาตกยกพอดีครับขอโทษขออภัยกันไปนะครับนี่เป็นเพื่อนกันแล้วตอนนี้ เจอ กันครับเดี๋ยวถ้าว่าคาใจก็โอกาสหน้านะครับมาแก้มือกันใหม่หรือว่าใครไผสิเป็นไผอาจารย์วรยศรวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้กับเพชรใบตองนะครับ ศ.กรรณิการ์จากสตึกชนะเพชรประกายไปได้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ชนะและผู้แพ้ครับเป็นกำลังใจกันนะครับ